สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Southpaw Story ครับ รายการที่จะนำเกร็ดข่าวสารวงการมวยไทยมาพูดคุยกันในแบบสบายๆครับ วันนี้ผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงมีความภูมิใจจะนำเสนอนะครับในตอนของโคตรมวยชาวต่างชาติแห่งยุคนะครับ ก็เอานับเฉพาะที่เคยชกในเวทีมวยลุมพินี และก็เวทีมวยราชดำเนินก็แล้วกันนะครับสำหรับนักมวยเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่านักมวยไทยของเราเนี่ยประมาทไม่ได้เลย แต่ว่าจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับนักมวยคนแรกนะครับได้แก่ทางด้านราฟฟี่สิงห์ป่าตองนะครับหรือว่าชื่อจริงๆของเขาคือราฟฟี่โบฮิกนะครับนักมวยชาวฝรั่งเศสจากเมืองเลออาฟนะครับวัย ยี่สิบเก้า ปี ภายใต้การผลักดันของทางด้านโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับส่งให้ทางด้านราฟฟี่ประสบความสำเร็จมากมายในวงการมวยเมืองไทย โดยราฟฟี่เนี่ยรู้จักวงการมวยไทยตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีครับจนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาเดินทางมาอยู่ที่เมืองไทยอย่างจริงจังนะฮะโดยมีไอดอลเป็นทางด้านดาเมียนควายทองยิมหรือว่าดาเมียนอารามอสครับนักมวยเพื่อนร่วมชาติ ก่อนลาฟี่เนี่ยจะสั่งสมกระดูกประสบการณ์นะครับจนมีความแข็งแกร่งกระทั่งได้เป็นแชมป์ของเวทีมวยลุมพินีครับในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ด้วยสำหรับนักชกดังๆนะครับที่เคยชกกับลาฟี่เนี่ยก็ได้แก่ทางด้านยอดเหล็กเพชรอปิศักดิ์แสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยชูเจริญดาบรันสารคามยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟท์ที่ต้องบอกว่ายังอยู่ในความทรงจำของแฟนมวยก็คือไฟท์ที่แลกเลือดกับทางด้านพงศิริ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแฝดอโยธยานะครับต้องบอกว่าเป็นไฟท์ที่สุดยอดมากๆสำหรับจุดเด่นของลาฟี่เนี่ยก็คือลูกของเตะขาต่อยหมัดนะครับแล้วก็ร่างกายที่ใหญ่โตนะครับบวกกับสภาพร่างกายที่เป็นชาวต่างชาติเต็มตัวนะครับทำให้แข็งแกร่งมากๆยากที่นักมวยไทยหลายๆคนนะครับจะต่อกรแล้วก็ต้านทานได้สำหรับในพศนี้ครับวัยในใกล้เลขสามของลาฟี่ก็ต้องดูว่าในปีถัดไปเนี่ยผลงานของเขาจะยังดีเหมือนเดิมหรือว่าจะกู้ชื่อกลับมาได้ไหมครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขาแพ้ติดๆกันหลายไฟล์แล้วก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าลาฟี่จะสามารถทวงความเป็นเบอร์หนึ่งของนักมวยชาวต่างชาติในเมืองไทยได้ไหม ไปดูกันที่นักมวยคนต่อไปกันเลยครับคนนี้เนี่ยมาไกลจากประเทศบราซิลเลยนะครับมีชื่อว่าฮูริโอโลโบครับหรือว่าโลโบภูเก็ตไฟท์คลับที่เรารู้จักกันดีนะครับสำหรับโลโบเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นนักมวยจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะฮะโดยสไตล์การชกสูงยาวนะครับศอกคมแล้วก็เป็นมวยที่ออกอาวุธได้หนักแน่นทีเดียวนะครับเชิงชกเนี่ยไม่แพ้มวยไทยเลยทำให้เขาสามารถที่จะต่อกรกับนักมวยไทยในชั้นแนวหน้าเนี่ยได้อย่างสบายครับโดยช่วงหลังๆเนี่ยเขาต่อยกับพวกชาโดนะฮะต่อยกับปิ่นเพชรเนี่ยต้องบอกว่าสูสีจริงๆโดยทางด้าน โลโบเนี่ยเริ่มต้นจากการชอบมวยนะฮะแล้วก็ซ้อมมวยอยู่ที่ประเทศบราซิล แล้วก็ได้ขึ้นชกอาชีพด้วยนะครับ ก่อนจะเดินทางมาเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ต ที่ค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ต่อยในศึกมวยโตโยต้ามาราธอนนะครับ ศึกไทยไฟท์นี่ต่อยกับแสนชัยเลยนะครับ แล้วก็ต่อยท็อปคิงด้วยนะ ต่อยกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าในหลังจากจบโควิดเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ต่อยกับนักมวยดังๆเงินแสนอีกไหม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการทาบทามนะครับให้จะต่อยกับชาโดอีกครั้งหนึ่งเป็นภาคที่สาม แล้วก็ยังมีเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเป็นด่านสำคัญอีกไฟต์หนึ่งด้วยนะครับในพิกัดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้องบอกว่าโลโบประมาทไม่ได้จริงๆครับ ไปต่อกันที่นักชกคนที่สามของเรากันเลยนะครับ ก็ยังอยู่กับนักชกสัญชาติบราซิลอยู่นะครับ ได้แก่ทางด้านหลุยส์คาเจบ้า หรือว่าคาเจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลครับ สำหรับหลุยส์คาเจบ้าเนี่ยก็จะชกในพิกัดที่ใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยจุดเด่นของเขานะครับก็คือวงในที่แข็งแกร่งนะครับ เขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพื่อจะสยบนักชกไทย โดยดีกรีของเขานะครับก็มีเป็นแชมป์ประเทศไทยในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับ ด้วยการชนะทะเลทองสอธนาเพชร ก่อนจะมาคว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับ ด้วยการสยบชาร์ตคอลลินแบบสุดมันเลยทีเดียว แต่ทว่าก่อนหน้านั้นครับเขาก่อนที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ หลุยส์คาเจบ้ามีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลนะฮะ แต่ด้วยการแข่งขันที่สูงมากที่ประเทศบราซิล ทำให้เขาเลือกกีฬามวยไทยเป็นอาชีพหลักในปัจจุบัน แล้วก็ทำได้ดีครับ จนสามารถคว้าแชมป์ถึงสองเส้นด้วยกัน ส่วนอนาคตเนี่ยหลุยส์คาเจบ้ายังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าด้วยฟอร์มที่ช่วงหลังเนี่ยแพ้ติดๆกันมาสองไฟต์แล้ว แต่ด้วยความขยันแล้วก็ด้วยความรักมวยไทยของเขา เชื่อเหลือเกินว่าเขาต้องกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ สำหรับหลุยส์คาเจบ้าจากบราซิล ชมกันต่อเนื่องเลยครับกับนักมวยคนที่สี่ของเรานะครับในวันนี้นะฮะได้แก่ทางด้านมาเทียสเซเว่นมวยไทยหรือว่ามาเทียสกัลโลคัสซาลิโนนะครับนักมวยวัย ยี่สิบเก้า ปีจากตูรินอิตาลีนะครับ สำหรับมาเทียสเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างมาแปลกกว่าคนอื่นพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าฐานะทางบ้านของมาเทียสเนี่ยดีมากๆเลยนะครับพื้นฐานของเขาเนี่ยดีมากโดยคุณโดยคุณพ่อของเขาครับโรเบโตคัสซาลิโนเนี่ยมีธุรกิจอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับเกี่ยวกับการขายเครื่องมือทางการแพทย์แต่ทว่าชีวิตในเมืองศิวิไลครับทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยรู้สึกกดดันนะครับจนกระทั่งมาเทียสเนี่ยตัดสินใจที่จะเป็นนักมวยที่เมืองไทยนะครับก็หลังจากที่เขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็ได้ปรึกษากับครอบครัวนะครับก่อนที่จะได้มาศึกษาอยู่ที่พัทยานะครับสลับกับการซ้อมมวยแล้วก็ขึ้นชกมวยตามภูธรจนกระทั่งเรียนจบม หก นะครับอายุได้ สิบแปด ปีก็เข้าสู่ค่ายมวยสิบสองพี่น้องนะครับเป็นค่ายใหญ่ของวงการมวยไทยหลังจากนั้นครับครอบครัวคัสซาลิโนก็เก็บเสื้อผ้านะครับจากเมืองตูรินอิตาลีมาอยู่ที่เมืองไทยครับแล้วก็มาลงหลักปักฐานทันทีโดยทางคุณพ่อโรเบโตนะครับได้สร้างค่ายมวยที่ชื่อว่าเซเว่นมวยไทยโดยช่วยกันบริหารกับลูกชายนะครับจน มาเทียสเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงนะครับหลังจากนั้นครับมาเทียสเนี่ยก็ตระเวนต่อยอยู่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสได้ต่อยในรายการใหญ่ๆหลายรายการแล้วก็มีโอกาสได้ต่อยในศึกเกียรติเพชรด้วยนะครับจนมีไฟท์มันๆเนี่ยมากมายพวกแปดแสนเล็กพวกปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงนะครับล่าสุดเนี่ยโหดมากๆนะครับสามารถเอาชนะน็อกทางด้านฉลามศึกศิษย์อโนไทยไปได้แบบโชคเลือดเลยทีเดียวสำหรับเป้าหมายของมาเทียสนั้นก็คือการที่เขามีชีวิตเป็นสุขนะครับอยู่ที่เมืองไทยก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าชีวิตที่อิตาลีเมืองใหญ่เนี่ยมันรู้สึกกดดันครับเขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้รู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักนะครับก็ดูว่ามาเทียสในวัย ยี่สิบเก้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้ที่จะเลิกมวยเต็มที่แล้วแต่ว่าธุรกิจของค่ายมวยของเขาที่เมืองไทยเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับน่าจะมีมวยจากยุโรปเก่งๆมาให้เขาได้สรรสร้างแน่นอนแต่ว่าชื่อของมาเทียสเซเว่นมวยไทยในขณะนี้เนี่ยนักมวยไทยคนไหนก็ประมาทเขาไม่ได้เช่นกันครับ มาต่อกันที่นักมวยคนที่ห้ากันเลยนะครับสำหรับนักมวยจากสังกัดเพชรยินดีครับได้แก่ทางด้านไมเคิลซาวาสหรือว่าไมเคิลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักมวยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากไซปรัส เรียกได้ว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะครับเขาต้องผ่านอะไรมามากมายพอสมควรเลยนะครับไม่ต่างจากนักมวยไทยแถวบ้านเราเลยทีเดียวนะครับทั้งปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็สังคมคนรอบข้างนะครับจนเกิดแรงผลักดันทำให้ซาวาสนะครับลุกขึ้นสู้ชนิดหลังชนฝานะครับในวัย สิบแปด ปีแม่ของเขาครับได้นำเงินเก็บส่งให้ซาวาสเนี่ยเดินทางตามความฝันนะครับที่ประเทศไทยจนกระทั่งได้เสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานนะครับร่วมกันพัฒนาจนซาวาสเนี่ยประสบความสำเร็จจนได้ชกในรายการใหญ่ๆในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็คว้าแชมป์ของมวยรอบมาราธอนมาด้วยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยมาด้วยแล้วก็สร้างชื่อด้วยสไตล์การชกสุดมันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยต้องชื่นชอบในสไตล์การชกของเขาอย่างแน่นอนเขาเนี่ยพร้อมที่จะล่าความสำเร็จหลังจากนี้และอีกต่อไปในอนาคตครับ เรามาปิดคลิปนี้กับนักชกทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับนักชกจากแดนซามูไรนามว่านาดากะเอวะสปอร์ตยิมหรือว่าชื่อจริงๆของเขาก็คือโยชินารินาดากะนักชกวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่นครับ ดีกรีของเขาเนี่ยก็เป็นถึงอดีตแชมป์สองเวทีด้วยกันนะครับทั้งแชมป์ของเวทีมวยลุมพินีและเวทีมวยราชดำเนินนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไขว่คว้าหาความสำเร็จต่อเนื่องนะครับด้วยการคว้าแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย ไอ บี เอฟ มวยไทยนะครับนักชกดาวรุ่งอนาคตไกลชาวญี่ปุ่นอย่างนาดากะเนี่ยเขามีผู้สนับสนุนนะฮะได้แก่ค่ายเอวะสปอร์ตยิมที่คอยผลักดันให้นาดากะเนี่ยมีโอกาสได้ชกกับนักมวยดังๆของแดนสยามมากมายด้วยชั้นเชิงอันเหลือร้ายครับประกอบกับความเร็วที่เหลือเชื่อครับส่งผลให้เขาก้าวขึ้นสู่ยอดมวยรุ่นเล็กของเมืองไทยได้ไม่ยากในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ถึงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหาตัวจับยากจริงๆครับสำหรับนาดากะเอวะสปอร์ตยิม และทั้งหมดนี้ครับที่ผมรวบรวมมาให้แฟนมวยได้รับชมกันก็คือสุดยอดมวยต่างชาติแห่งยุคนะฮะที่ทุกคนเนี่ยต้องจับตามองเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าน่าดีใจทีเดียวที่พวกเขาเหล่านี้ครับเดินทางมาซึมซับศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติไทยของเราจนมีชื่อเสียงแล้วก็เอาไปทำมาหากินต่อยอดนะครับสำหรับนักมวยชาวต่างชาติเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าความลำบากต้องเหนือกว่าคนไทยแน่นอนเพราะว่าเขาต้องมีการปรับตัวเรื่องภาษาอาหารการกินแต่นักมวยเหล่านี้ครับสามารถที่จะฝ่าด่านตรงนี้และได้รับการยอมรับจากวงการมวยไทยได้ผมในฐานะที่เป็นคนมวยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนนักชกต่างชาติเหล่านี้ให้มีรายการให้มีชื่อเสียงครับสำหรับวันนี้คลิปของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วย แอท ที ไอ จี หนึ่งหกแปด ฝากถอนรวดเร็วภายในห้านาทีต้อง แอท ที ไอ จี หนึ่งหกแปด โดยการันตีผมเองครับกุ้ยช่ายซ้ายตรงวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยครับ